แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันนะคลิปนี้พากย์เสียงแนวทางรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะทราบผลแล้วเนาะคำเตือนช่องนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายค่ะ ดูแนวทางกันเลยเนาะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลา คลิปแอดมินเด้งแจ้งเตือนไหมทุกคนช่วยแจ้งที โดน YouTube ปิดกั้นหนักมากเลยนะคะมาดูไทยนะคะหนุ่มตาคลีค่ะทุกคนสิบเจ็ดมกราคมหกแปดที่แอดมินได้นำเสนอไปเนาะสามตัวตรงเลยนะคะเป็นชุดเบิ้ลที่สอบผ่าน เจ็ดเจ็ดเก้านะคะถ้ามาตัดเล่นนี่ได้บนเลย ได้สามตัวบนได้สามตัวแล้วก็ได้บนไปที่เจ็ดเก้านะคะ ก็ย้ำเตือนเหมือนเดิมเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยค่ะ เลขวิ่งบนของหนุ่มตาคลีก็เข้าเนาะเจ็ดนะคะมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบเลยโอ้โห จึงมากๆเลยนะคะคนถามหาหนึ่งกุมภาพันธ์กันเยอะเลยทีนี้นะคะหนุ่มตาคลีค่ะแนวทางงวดนี้ให้วิ่งบนมาที่ห้า สามตัวนะคะตัวฟันธงเนาะของหนุ่มตาคลี ห้าหกแปด ห้าแปดหก หกห้าแปดหกแปดห้า แปดห้าหกแล้วก็แปดหกห้านะคะไปตัดเล่นได้ มาดูชุดเบิ้ลค่ะ ห้าห้าหก ห้าห้าเจ็ดห้าห้าแปดแล้วก็ห้าห้าเก้านะคะ ชุดรองหนุ่มตาคลีศูนย์เก้าห้าโอ้โหเลขสวยนะเนี่ยศูนย์เก้าห้า ห้าแปดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าเก้านะคะลองพิจารณาดูเนาะแนวทางไทยของหนุ่มตาคลีจำได้ว่ามีงวดหนึ่งก็สามตัวแตกเหมือนกันเนาะหนุ่มตาคลีนะคะแล้วก็มาวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็สามตัวแตกอีกแล้วเจ็ดเจ็ดเก้านะคะใครจะตามหนุ่มตาคลีแคปภาพ เก็บข้อมูลไว้พิจารณานะคะต่อด้วยไทยนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะนางฟ้าน้อยนี่ก็หายไปหลายงวดเลยเนาะ แล้วก็งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็ปล่อยแนวทางนะคะเป็นงวดแรกเลยหลังจากที่ได้หายไปสอบผ่านสิคะทุกคนเจ็ดเก้านะคะมาบนตรงๆเต็มๆเลยโอ้โห เลขเด่นก็เข้าที่เจ็ดเจ็ดมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบแม่ศรีนวลไม่พลาดนะคะตามต่อให้หนึ่งกุมภาพันธ์ แบ่งปันฟรีเด่นมาบนฟาดไปที่เจ็ดและศูนย์เนาะ จับคู่ค่ะเจ็ดหกศูนย์แปดเจ็ดห้า ขอให้โชคดีนะคะมีแปดเจ็ดศูนย์เจ็ด สามตัวแปดศูนย์เจ็ดถ้าเบิ้ลนะคะว่าไปตามแนวทางเขาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปด สามตัวนางฟ้าน้อยนะคะให้มาที่หกศูนย์แปด หกเจ็ดห้า หกแปดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดนะคะ คำเตือนเนาะเป็นเพียงแนวทางอะไรเนี่ยคำเตือนรับชมอย่างมีสติไม่มีใครรู้ได้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะผลมาจากการคาดเดาและสูตรเท่านั้นนะคะทุกคนตามนี้เลยภาพชัดไม่เอ่ยถ้าภาพไม่ชัดนะคะเอียงโทรศัพท์เป็นแนวนอนดูเนาะมันจะชัดกว่าแนวตั้งนะต่อด้วยแนวทางไทยแอดนันนะคะพี่ๆเนาะโอ้แม่ศรีนวลก็ได้โชคกับแอดนันนะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะคะ วิ่งบนให้มาเจ็ด เจ็ดก็เข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ วิ่งล่างให้สามขออภัยในความเสียงแหบนะคะ วิ่งล่างให้สามเนาะล่างออกสอง สาม เลขวิ่งเข้าทั้งสองตัวเลย ตัวเจาะนะคะ เน้นบนมาที่เก้า เจ็ดนะคะพี่ๆเนาะเป็นตัวดอกจันด้วยนะคะ เข้านะบนออกเจ็ดเก้าเนาะส่วนล่างเจาะไม่ผ่าน แต่ว่าเออหน้าตามเนาะแอดนั้นนี่สูตรเขาเดินดีไหลดีแอดมินตามทั้งตำไทยแล้วก็ตำลาวนะคะ แบบเลิศมากจึ้งมากแซ่บนัวสุดๆค่ะ ตามต่อไทยหนึ่งกุมภาพันธ์นะพี่ๆเราจะได้ไปสนามบินนะไม่นอนนี่อ่ะสรุปบนล่างนะคะแอดนั่นให้วิ่งบนมาที่สอง วิ่งล่างสามนะคะสองวิ่งบนสองนะคะจับคู่ไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็สอง เก้า ส่วนวิ่งล่างสามแอดนั้นนะคะเจาะให้ที่สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปดแล้วก็สาม เก้านะคะชอบตัวไหนเอ่ยถูกใจแม่สีนวลนะเพราะว่างวดนี้ชอบเลขติดสามมากๆเลยนะคะฝากพิจารณาด้วยเนาะแอดนั้นค่ะแอดมินได้ข้อมูลมาเมื่อคืนนั้นเนี่ยประมาณช่วงดึกๆนั่นแหละแต่ว่าก็ถ้าทำคลิปให้ช้าก็อย่าเพิ่งน้อยนะต่อด้วยแนวทางเงินเทวดานะคะอันนี้เป็นของงวดเก่าสิบเจ็ดมกราคมเนาะรู้สึกว่า เหมือนเจาะที่บนนะคะอ่ะสามตัวหกเจ็ดเก้านี่ถ้าเอามาตัดเล่นแอดมินว่า ได้แน่นอนเนาะเชียร์ชิวเนาะสามตัวมันออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะแล้วก็เลขวิ่งล่างให้สาม เลขวิ่งเข้าเจาะที่สาม สองนะคะเป็นตัวกลับเนาะล่างมันออกสอง สามสอบผ่านตัวกันบนล่างก็เน้นมาที่เจ็ดเก้านะทุกคนโอ้โหจึ้งมากๆเลยนะคะเด้งๆเลยเนาะบนล่างนะสำหรับแนวทางของเงินเทวดาค่ะน่าจะได้เห็นกันแล้วแหละเนาะแอดมินมานำเสนอช้าต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะมาดูงวดนี้ต่อนะคะเงินเทวดาหนึ่งกุมภาพันธ์พระอาจารย์เมตตาให้มางวดนี้ของแท้โดยอาจารย์เงินเทวดาเนาะ วิ่งบนหกค่ะตัวเด่นศูนย์ สาม หก สาม หก ศูนย์ หก ศูนย์ สามนะคะสามตัวสาม ห้า หก หก เก้า สอง แปด หก หนึ่งแล้วก็เก้า แปด สาม วิ่งล่างนะคะฟันที่หนึ่งตัวเด่นนะเด่นล่างนะหก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง กันบนล่างนะคะของเงินเทวดาเบิ้ลสอง สอง สอง สี่ ห้า หก แปด เก้าแล้วก็เก้า สามค่ะอันนี้คือแนวทางเงินเทวดานะคะพี่ๆเนาะของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะโอเคไหมเอ่ยวิ่งบนสามตัววิ่งล่างแล้วก็ตัวเด่นตัวกันนะคะครบค่ะของแท้เด้อมาดูรัฐบาลไทยแอดเจริญนะคะน่าจะคุ้นในตำราวเนาะเพราะว่าตอนแรกที่ได้ตามเจ้าของแนวทางนี้ก็คือไปตามลาวก่อนแล้วก็สมาชิกถามหารัฐบาลไทยค่ะแม่สีนวลก็ไปสืบไปเสาะไปหาข้อมูลเก่าทั้งงวดเก่างวดใหม่ งวดเก่าผลเจ็ดเจ็ดเก้าล่างสอง สามหลุดนะมาพิจารณางวดหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะพี่ๆเนาะ หลักร้อยให้สามแล้วก็ห้าเลขวิ่งงวดนี้ค่ะแอดเจริญให้สี่เจาะที่เก้า ส เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ดนะคะ ตัวเน้นสามคู่เนาะแอดเจริญเน้นให้ที่เก้าสี่ สองสี่ แล้วก็สี่เจ็ดนะคะ เพื่อชื่นชอบตัวเลขนี้นะคะ ลองพิจารณาดูได้ค่ะ ต่อด้วยไทยนะคะ ชอเชษชัยเนาะทุกคน อันนี้ก็ตามมาจากลาวเหมือนกันเนาะเชษชัย มาตามรัฐบาลไทยดูเหมือนของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เจาะไม่เข้านะคะ เข้าแต่เลขเด่นเนาะ ให้เด่นมาที่ เจ็ด และก็แปด เจ็ด ก็เข้ามาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบค่ะ แม่ศรีนวลตามให้นะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกแปด เชษชัยนะคะ ไทยนะ นี่ไทยนะ ย้ำว่าไทยไม่ใช่ตำราวนะ บนล่างค่ะ วิ่งรูด แปด แล้วก็หก เจาะที่ หนึ่งแปด ศูนย์แปด ห้าแปด หนึ่งหก ศูนย์หก ห้าหก นะคะ วงกลมสีแดงนะคะ เน้นที่ หนึ่งแปด หนึ่งหก ห้าแปด ห้าหก ค่ะ สามตัวเชษชัยนะคะ เก้าหนึ่งแปด สองศูนย์หก แล้วก็ เก้าห้าแปด นะคะ ถ้าชอบ สาม ตัวของเชษชัยนี้เอาไปตัดเล่นได้นะคะ พี่ๆลองพิจารณาดูเนาะ อ่า ขอบพระคุณเจ้าของแนวทางมากๆเลยนะคะ ต่อด้วยแนวทางไทยเลขล็อกกิ๊กนะคะทุกคน เลขล็อกกิ๊กนี่ก็ทำผลงานวันที่ สิบเจ็ด มกราคมได้สวยงามเลยเนาะ เลขวิ่งก็เข้านะคะ ให้ เจ็ด เจ็ด เข้าทั้งหลักร้อยหลักสิบ เจาะที่ เจ็ดเก้า ค่ะทุกคน เจาะบนนะ เจ็ดเก้า มาเต็มๆเลยเนาะ ตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะ โอ้โห จึงมากๆเลยนะคะ แม่ศรีนวลตามต่อเลขล็อกกิ๊กของงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะคะทุกคน บนนะคะ ล็อกกิ๊กให้วิ่ง หก และก็ แปด สามตัว แปดหกสาม เก้าแปดหก แล้วก็ เก้าแปดสี่ นะคะ เน้น สาม ตัวนะคะ คือ เก้าแปดหก ค่ะ เจาะคู่นะคะ เจาะจับคู่ให้ที่ หกสาม หกเก้า แปดสาม แปดเก้า นะคะ แปดสาม แปดเก้า นี่ก็เป็นตัวเน้นนะ เน้นบนของล็อกกิ๊กนะคะ กันที่ แปดสี่ ค่ะ ส่วนล่างฟันที่ ศูนย์ นะคะ จับคู่ให้ที่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ พี่ๆเนาะ บนแล้วก็ล่างนะคะ แยกกันชัดเจนเลย แนวทางไทยล็อกกิ๊กนะคะ ลองพิจารณาดูได้ค่ะ
ต่อด้วยแนวทางแอดกระต่ายค่ะทุกคนกระต่ายนำโชคนำลาภนะคะ รัฐบาลไทยเนาะผลงานวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะก็ทำไว้ดีซะทีเดียวเลย เลขวิ่งก็เข้าที่ เจ็ด นะคะ เจ็ด มาทั้งหลักร้อยหลักสิบ เจาะที่ เก้าเจ็ด นะคะ เป็นตัวกลับเนาะ เข้าที่บน เจ็ดเก้า นะคะ มีใครตามไหมเอ่ย แอดกระต่ายนี้ถ้าตามแม่ศรีนวลบ่อยๆ น่าจะพอทราบว่านำเสนอตำราวบ่อยนะคะ ก็ทำสถิติไว้ดี ไทยก็ทำสถิติไว้ดีเช่นกันนะคะ ตามต่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ค่ะ เลขวิ่ง หก และก็ เจ็ด นะคะ จับคู่เนาะ เอาเด่นมาจับคู่ที่ เจ็ดหก หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดห้า ค่ะ อ่า ใครถามหากระต่ายนะคะ แคปหน้าจอนะ สามตัว สองเจ็ดหก ห้าเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดหก นะคะ ติดเบิ้ลให้ที่ หกหก แล้วก็ เจ็ดเจ็ด รอบนี้พิเศษนะคะ เน้นล่างด้วย เน้นล่าง สาม คู่ หนึ่งแปด สองแปด แล้วก็ สามแปด นะคะ ครบเนาะ เลขวิ่งนะคะ สองตัว สามตัว สี่ตัวเบิ้ลอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แอดกระต่ายนะคะ ใครอยากตามลองพิจารณาดูได้นะคะทุกคน ต่อด้วยรัฐบาลไทยนะคะ ของนับเงิน แอดมินก็ไปสืบไปสอบผลงานเก่ามาให้เนาะ สิบเจ็ด มกราคม ผล เจ็ดเจ็ดเก้า ล่างออก สองสาม สอบไม่ผ่านนะคะ ตามต่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด เนาะ ก็มีสมาชิกถามหาเยอะเลยเนาะว่าไทยนับเงินมายัง รอบนี้นะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ นับเงินให้เด่น เจ็ด มาแท้นะคะ เขาว่ามาแท้เนาะ ฮักหลาย เจ็ด ฮักนิดหน่อย แปด ฮักนิดนิด สี่ ฮักสื่อสื่อ เก้า นะคะ คีวิน เจ็ด แปด สี่ เก้า ฮักส่วนโต สี่คู่นะคะ เจ็ดแปด แปดสี่ สี่เก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า รู้สึกว่า เจ็ดเก้า นี่ออกไปแล้วเนาะ ของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม อืม หรืออาจจะมาอีกนะ ทุกคนลองพิจารณาดูเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาแค่นี้แหละเนาะ ประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เนาะ แล้วก็ดูโฆษณาให้แอดมินด้วย แอดมินจะเอาไปซื้ออาหารเปียกไว้เลี้ยงแมวนะคะ อ่ะ รอแนวทางไหน แนวทางไหนที่ยังไม่มาคอมเมนต์แจ้งแม่ศรีนวลด้วยเนาะ สำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ